ความสนุกที่พลาดไม่ได้ของเรื่องนี้คืออะไรฮะพี่ลงครับ
สนุกกว่าภาคแรกครับเพราะภาคแรกเนี่ยเมื่อเก้าปีที่แล้ว มันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางแต่ว่าภาคนี้มันมันสนุกเพราะว่าพ่ออนนท์ทำหนังเก่งขึ้นครับ
โกเป็นไงบ้าง
โก
ครับผมเชื่อว่าภาคนี้นะครับผมจะได้รับความฮาแล้วก็ที่สำคัญคือ เอ่อสถานการณ์ใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นในบ้านเมืองเราพี่พศจับมาอินเทรนตลอดแน่นอนนะครับรับรองได้ว่าคุณจะได้มีศัพท์ใหม่ๆแล้วก็ได้นำไปพูดกันนะครับผมและที่สำคัญคือสำหรับ เยาวชนนะฮะวัยกลางคนหรือว่าวัยสูงอายุที่เป็นสาวกของพี่พจน์อานนท์นะฮะ
ดูได้ไหม
ดูได้แน่นอนนะครับผมหรือว่าหญิงแท้ชายแท้ก็ไปดูได้
มันชื่อเรื่องอะไรล่ะพูดแบบตลกตลก
ปล้นนะยะจองอายะ พอยังพอยัง
อ้าวเอาเจอครับพี่เต๋าครับ
ครับก็มีความหลากหลายในเรื่องนะครับก็มีทั้งสุขเศร้าเหงารักแล้วก็มีแอคชั่นด้วยยังไงอยากให้ลองชมดูครับ
ปล้นนะยะพูดแบบตลกตลกครับ
ปล้นนะยะสวย
พี่ออยพี่ออย
พี่ออยครับ
พี่ออยจะมาพี่ออยจะมาไม่ไม่ถึงไม่ไม่ถึง
อย่าลืมไปดูครับ
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไรทั้งคู่ใส่แว่นดำเนี่ยฮะ
นี่ไงหนูลอกเลยแบบเขาเลย
เป็นเกย์เป็นกระเทยป่ะเนี่ย ทำไมต้องใส่แว่นดำปกปิดปกปิดสายตา
พูดแทนพี่เขาแล้วกันครับ ความบาดเสียวนะครับ
ความยิ่งใหญ่
ความยิ่งใหญ่ความบาดเสียวนะฮะรับประกันแน่นอนนะครับคนในไอ้ภาคสอง
อยากอยากให้นักข่าวดูคนนี้นานๆนี่ปอย
สวัสดีค่ะ
มันสนุกยังไงครับเรื่องนี้ครับ
สนุกมากค่ะเพราะเรื่องนี้แอปเสียงทั้งเรื่องเลยค่ะ
แล้วปอยเล่นเป็นอะไรแล้ว ทำหน้าที่อะไรครับในเรื่อง
หน้าที่ยี่สิบเอ็ดเทคค่ะ
หมายถึงว่าเขาเขาอ่ะยี่สิบเอ็ดมีอยู่วันหนึ่งอ่ะถ่ายที่โรงพยาบาลยี่สิบเอ็ดเทค ตอนแรกพี่ก็บอกว่าไม่เป็นไรปอยไม่เป็นไรจ้ะเทคที่ยี่สิบกว่าไม่เป็นไรพอยี่สิบเอ็ดอีปอย
แต่ตอนนี้มาเรียนการแสดงมาแล้วนะคะหลังๆก็ไม่มีเทคแล้วเห็นไหม
ปอยรับบทอะไรคะ
ปอยรับบทเป็นคุณหมอผ่าตัดชื่อยิ่งลักษณ์ค่ะ
แล้วทำไมถึงจับมีดถือเข็มถนัดขนาดนั้นคะ
เพราะว่าพี่ซันนี่เป็นแรงบันดาลใจค่ะ
เลโอเล่นเป็นอะไรครับเขาบอกว่าคุณนอนทั้งเรื่อง
เล่นเป็นน้องพี่เต๋าสมชายครับน้องชายแท้ๆเลยแล้วก็ในเรื่องเนี่ยโดนยิงครับทำให้ต้องไปเข้าโรงพยาบาลครับแล้วก็ไปเจอพี่ซันนี่กับพี่ปอยครับ
อ๋อ โอเค ต่อไปนะคะมีอะไรคะ
เต๋าค่ะแต่งตัวเป็นผู้หญิง
ครับพี่เต๋าแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วเป็นมันเป็นยังไงคะ
เจ็บมาก
มันรัดมากครับ
แล้วคุณพอใจกับที่เขาจับให้คุณแต่งไหมคะหรือว่า
ก็โอเคครับเพราะผมก็เลยเช่าไปใช้ที่บ้านชุดหนึ่ง
เกิด
ไว้ให้แต่ง
ชีวิต
เกิดมาเคยแต่งไหม
ไม่เคยครับ
ไม่จริงไม่จริงอยู่บ้านน่ะต้องแอบแต่งบ้าง
ก็ดีครับก็จริงๆพี่พศก็ขอเขาบอกว่ามันมันเป็นหนึ่งหนึ่งความสำคัญที่เป็นแก๊กของเขาเลย
มันจะเป็นที่จะต้องแต่งว่างั้น
เขาคิดมาแบบนอนคิดแล้วคิดอีกเขาขอเลย
ตอนนี้ไอ้โก้เริ่มหายใจไม่ออกแล้วนะครับไอ้โก้ไปไหนวะ
เขาขอเลยเราก็เลยบอกได้พี่ยังไงลองลองเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์นะครับดูในเรื่องว่าทำไมต้องแต่ง
กระแทกสองคนใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคไอ้โก้อยู่เปล่า
อยู่ฮะทีหลังเอาเอาไม้เบาๆมาถือกันบ้างนะโอ้โหนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับภาพยนตร์ปล้นนะยะสองปล้นนะยะไอ้ยะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะไอ้ยะ
นี่ไอ้ยะ
ไอ้ยะ โอเคนะ